ตอนกลางวันมันยังพอแห้งแต่แล้วไอ้คืนก่อนหน้านั้นที่ขับเนี่ยคือลื่นมากแบบคือ
อ๋อเพราะกลางคืนมันก็มีน้ำคงน้ำค้างอะไรพวกอย่างนี้ด้วย
ใช่ผมมอเตอร์ไซค์ล้มประมาณ10กว่ารอบแต่ผมถ่ายไม่ทันเพราะว่ามัวแต่เหนื่อย <laughs> คือถือไอ้ gimbal ตัวนี้แหละ
โอ้โห
แล้วก็เอี้ยวไปเอี้ยวมา แล้วแบบมันหมดแรงแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วฮะ
อืม
คือไม่ค่อยมีบ่อยครั้งนักที่ผมงอแงจนไม่อยากถ่ายนั่นเป็นหนึ่งในครั้งที่แบบว่ากูไม่ถ่ายคือเจรจากับตัวเองว่าแบบ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วแล้วบางช่วงพอมอเตอร์ไซค์ล้มปุ๊บก็ต้องลงเดิน แล้ววันนั้นใส่รองเท้าผิด
อืม
คือมอเตอร์ไซค์ขึ้นเนินไม่ได้
อ่า ครับ
เราต้องเดินขึ้นเนินเองแล้วรองเท้าไม่มีดอก
อืม
เดินไปก็ลื่นกลับมาเดินไปก็ลื่นกลับมา
ลื่น ผมเห็นแล้วมันเหมือนเป็นแบบ sandal แบบเป็นยางใช่ไหม
ใช่ แล้วคือรองเท้าบูทที่ควรจะใส่แต่ไม่ได้ใส่ไปไงฮะก็เลยแบบ ต้องบางทีต้องคลานอ่ะเพื่อให้มันขึ้นไปบนเนินได้ไม่งั้นลื่นกลับมาใหม่ นะครับ
แล้วคาดพร้อมกับไอ้เข็มขัด25กิโลคุณเนี่ย
ใช่ แล้วก็แบบ มีหลายๆอย่างคือไอ้มืดๆแบบนั้นอะ ขับอยู่ผมทับไมค์หล่น